คอนเซปต์ของเราเนี่ยนะครับเรา คือเราเหมือนกับแบบเราจำลองบ้านเหมือนเป็นสไตล์แอฟริกัน แล้วก็ปนกับบ้านปูนเป็นคล้ายๆบ้านปูนปั้นสไตล์บ้านดินนะฮะของสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนเข้ามานะฮะก็คือจะมีทั้งสองบรรยากาศ ในในที่เดียวกัน สิ่งอำนวยความสะดวกภายในภายในบ้านของเราเนี่ยก็จะมีทั้งแอร์ทีวีตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่นมีอะไรมีครบถึงแม้ว่ามันภายนอกเนี่ยอาจจะดูว่ามันเป็นเต็นท์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยมีค่อนข้างครบหมดเลยครับผม สวนผึ้งเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีบรรยากาศที่เหมาะสำหรับการ นอนพักเต็นท์ฮะยิ่งจะเป็นช่วงประมาณปลายปลายปีเนี่ยอากาศจะเย็นสบาย คือเราจะมีทั้งสไตล์ที่เป็นแบบว่าคล้ายๆกับแบบอยู่ริมน้ำนะฮะอยู่ริมภูเขา นะฮะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบอะไรเงี้ย เป็นหลายๆสไตล์ นะฮะเราก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านที่มาที่นี่เนี่ยได้รับความสุขกลับไปนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่นี่มีมากมายนะครับก็ขออยากให้เก็บ ประสบการณ์ที่ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สวนผึ้งเองที่ The Camp เองนะฮะกลับไปแล้วก็ไป บอกต่อๆกันให้ ให้คนอื่นเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้างนะฮะต้องมาสัมผัสเองครับถึงจะรู้ว่าสวนผึ้งเนี่ยมีเสน่ห์ยังไงครับผม